โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ ยังอยู่กับเกมนี้ Slap Tower 3 ตอนนี้เนี่ยเจ้า Slap Tower หรือว่าเจ้าจำพวกที่แบบเป็น Obby Tour Tower แล้วก็ Tour Painting อะไรอย่างงี้ใช่ไหม30,000 ครับ <laughs> คนเล่นเยอะสุดเลยนี่ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม <laughs> แต่ว่าด้วยความที่แบบยิ่งคนเล่นเยอะใช่ไหมใช่ครับ มันการตีมันเยอะขึ้น <laughs> โอ้โหแล้วแรงมาก อันนี้คือมือเก่าผมเองนะจากคลิปก่อน วันนี้เดี๋ยวเรามาพัฒนาตัวเราหน่อย ซึ่งแบบนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมว่าแอดมินก็คุ้มอยู่นะ ก็คือ 1,500 Robux แต่ว่ารู้สึกว่าแอดมินเนี่ยผมมีหลาย map แล้วใช่ไหมแบบนี้เดี๋ยว <laughs> โอ้โหยังจะกระโดดลงมาตบอีก ยังจะไม่จำเป็นเนาะยังไม่อยากบินใช่ไหมยังไม่อยากบินนะครับยังไม่ได้มีอะไรที่จะต้องบินนะครับแล้วก็คำสั่งเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับกระโดดสูงบินได้ทะลุนะครับก็โอเคน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นนะยังไม่อยากมีอำนาจขนาดนั้นเรามาสร้างมือมากระทืบ <laughs> มากระทืบทุกคนดีกว่ามาตบ เนี่ยก็มีแต่คนชอบแกล้งผมมาเลยครับตอนอันนี้ <laughs> ซึ่งแบบนี้เนี่ยมีมือเดี๋ยวดูก่อนซิว่ามีกี่อัน อันแรกเนี่ยก็คือมือกาลเวลานะครับอันนี้ซึ่งสวยมากเลยนะนี่ตบแรงด้วยตบซิ เฮ้ย ไม่ใช่ละเอ้าแต่ทำไมตบไม่ไปมาซิมาซินะครับแล้วก็มือต่อไปเนี่ยอันนี้คือมืออะไรนี่คือมือหัวใจ <laughs> มือหัวใจดูน่ารักเลยอันนี้มือกาแล็กซี่โอ้โหอันนี้ rainbow น่าจะแพงกว่าเพื่อนนะครับน่าใช่ rainbow แพงกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วก็อ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้คือ Energy นะครับฟิลนิวเคลียร์หรือเปล่าผมไม่ไหวแล้ว <laughs> กระโดดลงมาตีเนี่ยเห็นไหมคนเล่นเยอะก็ยิ่งเดือดดาลเข้าไปใหญ่อันนี้ Energy เหมือนกันเอ๊ะแสดงว่าอันนี้คือมือลมมือลมอุ้ยนี่น่าแรงนะเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่านี่ครับมันมี Easter egg ตรงนี้ด้วยนี่ <laughs> ตรงนั้นเป็นมือสีทองยังไม่จบครับยังไม่จบ Easter egg <laughs> อย่างนี้ครับอันนี้คนรู้น้อยมากอันนี้เลยนะครับ Easter egg อันนี้ซึ่งมือตรงนั้นจะเป็นมือสีฟ้า แล้วก็มือข้างบนสุดด้วยนะครับเป็นมือแบบว่ามือข้างบนสุดเลยนะฮะอันนั้นจะเป็นมือจบเกมนั่นเองพลังตบพอๆกับอันนี้อยู่นะนี่เพราะจบเกมเลยเนาะนี่ตบแรงมาก แต่ว่ามาเดี๋ยวเราเตรียมอาวุธแป๊บหนึ่ง <laughs> ป้องกันตัวเองนะครับผมไม่ได้จะมาทำอะไรนะครับผมแค่ป้องกันตัวเองนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะอ่ะมาจัดมาทั้งเกมนี้มีมืออะไรบ้าง <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว คลิปก่อนโดนมาเยอะคลิปก่อนโดนมาเรียกได้ว่าหน้ามือแดงแดงไปหมดขาดงขาแดงไปหมดรอแป๊บหนึ่งนะไม่ต้อง cooldown อันเนี้ย <laughs> ตบปกติมันจะรอ cooldown นะครับทุกคนมันจะรอ cooldown สักแป๊บ หมดแล้วนะ <laughs> ของที่เป็น Robux เกลี้ยงเลยตอนนี้ <laughs> ไม่น่าจะมีแล้วนะเรียบร้อยเกลี้ยงแล้วครับทั้งเกมเหลือแอดมินแล้วนะที่บินได้โอเคโอเคดูหน่อยซิว่าจะ cooldown นะครับไม่ต้อง cooldown ใช่ไหมตบไม่ยั้งตบไม่ <laughs> ตบไม่ยั้ง <laughs> ตบไม่ยั้งตบไม่ยั้งอ๋อมาสิตบไม่ยั้งรอ cooldown มือแรกใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีสัก10มือตรงนี้ <laughs> ถ้ามีสัก10มือเนี่ยน่าจะตบไม่ยั้งของจริงโอ้มันมีมือสีม่วงอ๋อมือสีม่วงอันนี้ สามารถเอาฟรีได้เนาะไม่ต้องเข้ากรุ๊ปนะครับนี่ตบ1ตบ2ตบ3ปิวไปหมดอะ <laughs> โอ้ยโอ้โหยังมีตบอีกมือหนึ่งมา มือลมมือลมโอ้ยตบไม่โดนแล้วอ่ะโอเคโอเคประมาณนี้ <laughs> โอเคมีคนถามว่ามาเสาร์ไลฟ์สดไหมเดี๋ยวไลฟ์สดนะสลับก็เอาการเด้นแต่ว่าวันนี้โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอามือเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอามือข้างบนก่อนดีไหมหรือว่าข้างๆก่อนดีผมว่าข้างๆนี้ไปตบเพื่อนก่อนดีกว่า <laughs> กูสามีแล้ว นี่เปาะเปาะเบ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 าะตบตบตบอัดกาแฟ <laughs> มือเยอะมากมือเยอะมาก ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนโอ้ยเนี่ยเวรกรรมตามสนองโอ้ยมันมากเลยมีมือตั้งเยอะโอ้โหตบสนุกแน่นอนนั่นเนี่ยดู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 ซิดูซิไหนเจ้าคนไหนยืนนิ่งๆนี่นี่นี่โอ้ขอโทษ FC โอ้ ไม่ไหวละ ตบไปหมดอ่ะ เอาซิเอาซิ ไปดีกว่าเราไปเอามือเพิ่มให้มันเต็มดีกว่าตอนนี้นะครับขาดอีก3มือนะถึงจะเต็มแล้วก็โอ้ยตกไอ้เจ้าข้างล่างอันนี้นะครับ Easter egg ทั้ง2อันแล้วก็ข้างบนก็นับเป็น3อันพอดีนะครับโอ้โห10อันรวด เลขสวยมากเลยนะครับไอเทมสวยมากๆอย่านะแกโอเคโอเคเราผมไม่ตีผมไม่ตีผมไม่ตี ผมไม่ตีคุณผมไม่ตีคุณคุณอย่าตีผมผมไม่ตีคุณคุณก็อย่า ผมว่านะผมไปทางด้านขวาก่อนดีกว่าด้านขวาเงียบๆดีนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะส่วนใหญ่จะไปด้านซ้ายโอ้โหด้านขวาก็มีอันนี้อีกแล้วอ่ะมันมีบล็อกเดียวเนี่ยมันปุ๊บอัพปุ๊บปั๊บโอ้โอ้โอ้ได้แล้วครับ อันที่8มาแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วโอเคอ่ะมาเอาก่อนโอเคเพื่อนสุดยอดงั้นเราไปนะเพื่อนนะ ไม่ตกแล้วกันไปแบบปกติเอาเพื่อนเพื่อนตกไปแล้วไม่นะขอโทษเพื่อนโอเคไปเราไปเอาอีกด้านหนึ่งเฮ้ย นั่นจะตกกันไปหมดเลยโอเคตกอันนี้ก็ไม่หายนะครับมือ Easter egg นะครับด้านขวาด้านซ้ายนี่เสียอะไรนะ สีทองสีทองใหญ่ๆนะได้ มาครับมาโอเคได้อยู่ตรงนี้มีรหัสนะครับซึ่งผมรู้เรียบร้อย <laughs> ผมไปตามคนหนึ่งมากดให้ผมดูนะครับโอเคตกมา เหลืออันเดียวนะครับผมจะเต็มหลอดแล้วนะ <laughs> มือนี่คือเต็มหลอดแล้วนะบอกเลยว่าโดนอุ้ยผมขอลอง rainbow หน่อย rainbow เนี่ย5 ก็549เลยนะก็คือแพงมากแพงกว่าเพื่อนโอ้ย มา rainbow ขออนุญาตลองตบดูหน่อยสิ โอ้ตบแรงมากเลย แรงกว่าอันอื่นๆ โอ้ <laughs> ไปเหลืออันเดียวแล้วโอ้โหตบ โอ้โหถึงจะมีหลายอันนะครับโดนลุมมาก็นี่โดนลุมมาก็อาจจะยังสู้ไม่ได้ อย่าแป๊บนึง cooldown โอเค cooldown เสร็จแล้วมาเบาะ เบาะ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  เบาะโอเค cooldown เสร็จแล้วไปนี่ก่อน ผมว่าผมรีบไปดีกว่า <laughs> ผมโอย คือมีหลายมือก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ทุกคนได้นะทุกคนก็มีโอ้โหถ้ารวมทุกคนเนี่ยมีมือโยกผมอีกนะเพราะว่าทุกคนใช้จำนวนเข้าสู้ <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่านะครับไปดีกว่าเราเอาป้องกันตัวก็พอนะครับอันนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เราโอ้ยไม่มีคนแกล้งใช่โอเค แป๊บนึงกำลังไปอย่าตบกันสิอย่าตบกันนะอย่าตบกันอย่าตบกันผมไป <laughs> นั่นไงไป อย่าตบกันอย่าตบกันมาเพื่อนเดี๋ยวผมส่งไป <laughs> ส่งไปฝั่งนู้นให้ขอโทษอ๋อนั่นไงเวรกรรม โอเค <laughs> ผ่านมาได้แล้วโอ้โหโดนแกล้งเหมือนกันนะแต่ดีที่เราพอจะวอลออฟได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเคไป ในที่สุดผมก็หลุดพ้น <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงผมขอย้ายไปฟาร์มก่อน <laughs> ไปฟาร์มอีกมือเดียวนะครับข้างบนสุดนะครับเดี๋ยวกลับมาระเบิดแน่นอน โอเค เริ่มมาสีแดงๆแล้วครับอันนี้โดนไม่ได้เลยนะฮะโดนปุ๊บตายนะครับโอเคแป๊บนึงปุ๊บโอ้โหหวาดเสียวอยู่อ่าฮะไปชึบชับปุ๊บโอเคโอ้ตรงนี้ยากอยู่นะ อ่าฮะ โอเคเรียบร้อยมาครับแดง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 ชึบ ชึบโอเค ชึบ คำนวณให้ดีคำนวณให้ดี คำนวณให้ดีโอเค โอ้โหยากมากนี้ สุดท้ายแล้ว โอเค <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับชนะแล้ว โอเคมามือสุดท้ายมาแล้วครับถึงเวลาแล้วครับ <laughs> ถึงเวลาเบาะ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 โอ้โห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  ไม่ยั้งไม่ยั้งมาครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอผมแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ตรงที่กดปุ่มกันเมื่อกี้ใช่ไหมกดปุ่มกันแกล้งใช่ไหมมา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 พร้อมแล้วมาครูคิดอะไรครูคิดโอ้ยมาดิมาสิ นี่นอนอยู่ก็ตบได้ตบได้ตบได้แบบไม่อั้นตบได้แบบไม่อั้นไม่อั้นนะฮะไม่อั้นมาไม่อั้นไม่อั้นผมตบได้ไม่อั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปตบข้างบนดีกว่านี่โอ้ยตบได้ไม่อั้นจริงอะเนี่ยดูพอมัน cooldown เสร็จคือแบบตบได้ต่อโอ้โหอย่างมันเลยมันมีแบบ บล็อกไม่ให้เราตบกระเด็นได้ไหม <laughs> มีคำสั่งแอดมินทำได้ไหมทุกคนถ้าทำได้เนี่ยบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ซื้อแอดมินมาบล็อกให้ทุกคนตีผมไม่ได้ มัน <laughs> <laughs> มันโอเคแป๊บนึงขอไปตีข้างบนครับขอไปตีตรงกดปุ่มนะฮะเอ้ยผมไปก่อนได้ไหมผมจะได้แกล้งเลย <laughs> นี่ไปก่อนนะครับไปก่อนอันนี้ไม่ต้องห่วงมีบันไดอยู่นะครับโอเคฮึบตบตบตบ ตบ ตบโอ้ มาเป็นร้อย <laughs> ใครจะรอดเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหผมต้องกดปุ่มนะเมื่อกี้ <laughs> มาเป็นร้อยเลยโธ่โอ้ โอเคยังรอดอยู่มาสิ มาสิมาสิมาสิตบตบไม่ยั้งตบไม่ยั้งมือไม่ยั้งมือไม่ยั้ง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  <laughs> ตบไม่ยั้งโอเคโอเคโอเคไม่ถืออาวุธกันผมก็จะไม่ทำร้ายคุณนะครับอันนี้ไม่มีคนแกล้งกันเย้ มาตรงนี้ใครชักมือนะครับผมจะตีแต่ว่าคนโอเคคนนี้ไม่คนนี้ไม่เฮ้ย โอเคโอเคโอเค <laughs> อย่านะอย่าชักมือเด็ดขาด นี่ <laughs> มันอ๋อขึ้นมาได้ยังไงอะเมื่อกี้โอ้ยเครียด เครียดถ้ามีคำสั่งแอดมินนะครับช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าอันไหนที่จะทำให้ผมไม่โดนตีบ้างผมจะได้ตีไม่ยั้งมือเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว นี่คือตีได้โอ้โหตีได้รัวมากทุกคนดูแบบ cooldown เสร็จปุ๊บมานิสต่อแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าโดนตีไปโอ้โหไปไหนไปดาวอังคารอ้าวขอบคุณอ้าวขอบคุณครับ <laughs> อ้าวเอาขึ้นมาได้เลยเอาโอเคโอเค เอาโอเคมาทางนี้ได้ไงไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามาแล้วครับ คนนี้ไม่แกล้งผมผมไม่แกล้งนะครับโอเคดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนั่นโอ้ยเชื่อใจใครไม่ได้ไม่ไหวแล้วมาผมอยากมีคำสั่งแอดมินมาก <laughs> คำสั่งไม่ตีกระเด็นอ่ะผมอยากจะตีทุกคนโดยที่ผมไม่กระเด็นเรียกได้ว่าบ้าอำนาจสุดๆแต่ว่าทุกคนแกล้งผมก่อนนี่ตีไปไหนไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้หายไปเลยอุ้ยเนี่ยมานี่ไปอีกรอบ <laughs> ไปอีกรอบ ไปให้หมดมา อันสีทอง อันสีเขียว อันสีขาวต่อโอ้โหลั่นแบบรัวๆ <laughs> ลั่นแบบรัวๆมา ใครจะมาอย่างนี้ผมตีหมด ผมไม่แคร์สื่อผมพลาดแล้วไงผมยังมีต่อเยอะ มาสิผมผิดอะไร <laughs> พี่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าพี่ผิดอะไรสงสารพี่เขามาก <laughs> ใช่ไหมผมบอกอยู่ผมก็ไม่รู้ผมผิดอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมไปละเอาล่ะตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับมีบันไดอยู่นี้โอเคแล้วตบเลยตบเลยใครบังอาจใครบังอาจใครบังอาจนี่ไปหมดเจ้านี่เจ้ามือน้อยเจ้ามือเล็กมือน้อยนี่ตบไปหมดโอเคโอเคหลบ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 ผม cooldown แป๊บนึงนะเพราะว่า10มือเนี่ยมัน cooldown แป๊บเดียวโอเคน่าจะกลับมาแล้ว นะครับ เจ้าแดงเฮ้ยเฮ้ยเจ้าแดง ผมโอเคโอเคโอเคคนนี้ไม่นับ อ้าว ABC ขอโทษ <laughs> ABC บอกอย่างนี้ต้องเอาคืนว่าให้สวยแล้วครับคนนี้โคโคนัทโคโคนัทเฮ้ยนี่ไงโคโคนัทมาปุ๊บมาชักปืนใส่เรียกว่าชักมือใส่แบบนี้โอ้เจ้าแดงโอเคโอเคยังอยู่นี้โอ้โหไม่มีใครเชื่อใจได้เลยครับเจ้า ABC คนนี้คือผมตบไปเมื่อกี้น่าจะแค้นน่าดูอย่าแค้นกันเลยนะคนดีไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรแล้วโอเคโอเคไม่เป็นไรเราก็เป็นคนดีกันและคนหนึ่งโดนจับเอ้าไปตบเพื่อนทำไมอะมานี่ โอ้ยโดนตบโอ้ผมโดนรังแก <laughs> ผมโดนรังแกมีมือเยอะตบไม่จำกัดก็จริงแต่โอ้สู้คนเยอะไม่ได้โอ้แล้ว <laughs> ดู นี่ผมโดนแกล้งชัดๆโธ่อุตส่าห์จะแบบ ซื้อมือมาเยอะๆจะมาแกล้งคนอื่นคนอื่นแกล้งผมแทนโอ้สู้ใครไม่ได้เลยไม่ใช่สู้คนเยอะไม่ได้ <laughs> โดนตบเป็นลูกข่างเลยสู้จำนวนคนเนี่ยโอ้ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้เดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวรอแอดมินใหม่ <laughs> คลิปนี้ขอพอป้องกันตัวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาระเบิดมาครับผมขอไปได้ไหมเฮ้ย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 โคโคนัทโคโคนัทคุงอย่าเจ้าแดงเจ้าแดงเจ้าแดงตบไม่ยั้งตบไม่ยั้งตบไม่ยั้งโอ้ย โอ้อ้าวโอ้กูสาเท่กูสาวออฟมาเท่ๆโถกูสาโดนตบมาจนเดือด โอ้เจอคนเดินสวน <laughs> คือไปทางนี้ไม่ได้แล้วนะดู คนสแปมรออยู่นี้แล้วตรงนี้ก็ดูคือ โอ้ยและคือไม่ใช่อะไรนะ FC เราทั้งนั้นทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้เป็นแบบนี้ก็ไปทางที่ไม่ปกติแล้วดู ดักยันขั้นเขาโอ้ ดักยันตรงนั้นนะคิดดูปกติก็ไปไม่ได้ทางวอลออฟตรงนี้ก็อุตส่าห์คิดค้นขึ้นมาก็ไปไม่ได้เนี่ยมีคนรอตบอ้าวเนี่ยกูสาห์โอ้ย โอ้ยทางปกติก็ไปไม่ได้ทางนี้ก็ไปไม่ได้เดี๋ยว ทางอื่นก็ได้ทางอื่นรู้สึกว่าเขาดักแต่ทางนู้นผมเอ้าโอ้ยมีคนบินโอ้ FC เราก็มีโปรอีกโอ้ ใครจะสู้ได้หรือว่าเขาเป็นแอดมินนะครับอาจจะเป็นแอดมินนะครับเนี่ยวิ่งเร็วเหลือเกินตบไปเลยตบไปเลยตบไปเลย ไปหมดอะไปหมดอะเน่ขอโทษนะน้องนะแต่พี่เจอโรคที่โหดร้ายก็เลยกลายเป็นคนที่โหดร้ายอย่างนี้แหละ <laughs> โหดร้ายอย่างนี้แหละทำไมไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนทุกคนกำลังตบมันอยู่ตบเตียนอยู่โอเค อ่ะฮะอ่ะฮะอึ๊บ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 ไปออกไปหมดออกไปหมดเจ้าพวกแมงวีแมงวันออกไปหมด โอ้โหตบครบ10อันแล้วผมตบครบ10อันแป๊บนึงตอนนี้ผมไม่เหลือผมไม่เหลือผมไม่เหลือผมมีแค่นี้โอเคแป๊บนึงหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนตรงนี้ก่อนโอเคอ่ะฮะเดี๋ยวกลับไปตบที่เดิมโอเคไหมเดี๋ยวมีเดี๋ยว <laughs> มีคนบินมาด้วยอะทุกคนดูโอ้โหแล้วดูโอ้โหเกียนจะตรงนี้เอ้าเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ ผมจะเล่นยังไง <laughs> ผมต้องซื้อแอดมินแล้วแหละครับตอนนี้ แค่มือพันกว่า Robux เนี่ยมันยังไม่พอนะครับผมว่า <laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้วโอเคเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ <laughs> วอลออฟก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้แค้น <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ก่อน